ติดตามกันนะคะสำหรับงานบ้านและสวนแฟร์ 2016 ค่ะ ปีนี้จัดขึ้นนะคะภายใต้แนวคิด The Making of Home ซึ่งก็รวบรวมอุปกรณ์ตกแต่งบ้านไว้มากมายนะคะรวมถึงนวัตกรรมที่ทันสมัยสำหรับที่อยู่อาศัยยุคใหม่ บางชิ้นนั้นสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สาย และสั่งการได้จากทางไกลนะคะ เราจะไปติดตามนวัตกรรมที่น่าสนใจเหล่านี้กันกับคุณปิยพงษ์คำมีสว่างผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ต้องยอมรับนะครับว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการทำความสะอาดบ้านครับ นอกจากจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นแล้ว ยังมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกด้วยครับ สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดบ้านมากนัก ตอนนี้ก็มีหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่ทำงานด้วยระบบนำทางแบบใหม่ สามารถทำความสะอาดบ้านในซอกมุมต่างๆ หลากหลายพื้นผิว ทั้งยังเดินกลับมาชาร์จไฟเองได้ เมื่อทำความสะอาดเสร็จ ที่สำคัญยังสามารถสั่งให้เริ่มงานและตั้งเวลาทำงานล่วงหน้า ผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย
เป็นแบรนด์ที่นำเข้าเป็นเทคโนโลยีของอเมริกา ซึ่งทีมที่พัฒนาหุ่นยนต์ทำความสะอาดในบ้านเนี่ยค่ะ เป็นทีมเดียวกับที่ทำหุ่นยนต์ทางการทหาร เป็นหุ่นยนต์สำรวจระเบิดในกองทัพสหรัฐ เพราะฉะนั้นความพิเศษตรงนี้ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีพวกนี้ถูกนำมาอยู่ใน ตัวหุ่นยนต์รูมบ้าแล้วก็ของ iRobot ทุกตัว
มาต่อกันกับเครื่องทำความสะอาดพื้นผิวในแนวดิ่ง กับหุ่นยนต์ทำความสะอาดกระจก ที่พัฒนาขึ้นมาช่วยทำความสะอาดกระจกในพื้นที่สูง หรือพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง โดยมีระบบป้องกันการตกด้วยเชือกนิรภัย สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน และรีโมทเพื่อควบคุมทิศทาง และการทำงานของหุ่นยนต์ได้อีกด้วย
สำหรับลูกค้าที่มีบ้านเป็นเฉพาะแบบกระจกเยอะๆบางครั้งเราทำความสะอาดไม่ไหวหรือว่าสำนักงานอย่างเงี้ยค่ะเราจ้างคนครั้งหนึ่งอะก็หลายๆพันเลยแต่ว่าตัวเนี้ยคือเราสามารถใช้งานได้ทุกๆวันเลย
นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมที่รวมเอาเครื่องดูดฝุ่นและเครื่องฟอกอากาศเข้าไว้ด้วยกัน สามารถใช้ฟอกอากาศพร้อมกับทำความสะอาดพื้นผิวไปพร้อมกัน โดยใช้น้ำเป็นตัวกรองและดักจับสิ่งสกปรกต่างๆ แทนการใช้ถุงกรองหรือใยกรองที่ทำให้เกิดการสะสมอุดตัน งานบ้านและสวนแฟร์ปีนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานกว่า 1,700,000 คน และมีเงินสะพัดภายในงานกว่า 7,000 ล้านบาท งานจะมีไปจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี Smart Biz เศรษฐกิจติดจอ รายงาน